ของผมนะครับคุณลูกค้าสะดวกเข้ามา ว่าบัตรเครดิตตอนไหนครับ
ไม่เคยเปิดนะครับผม
ได้นะครับ
แล้วมียอดค่าใช้จ่ายไหมครับ
ครับ บัตรเครดิตใบนี้นะครับในระบบแจ้งว่าคุณลูกค้าได้ยื่นเอกสารนะครับเข้ามาสมัครเมื่อวันที่8เดือนกันยายน บัตรอนุมัติให้วันที่16กันยายน
ครับ
พ.ศ. 2565นะครับ
อ๋อครับผม
และได้ทำการ ครับผมใช้จ่ายที่จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเงินจำนวน 83,800 บาทนะครับที่ต้องชำระคืนนะครับ
ครับแล้ว ผมไม่ได้ไปเปิดนี่ผมต้องทำไงเนี่ยครับ หรือผมต้องโอนเงินไปชำระเนี่ยฮะ
อันนี้คุณลูกค้ายืนยันว่าคุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้สมัครหรอครับ
ไม่เคยสมัครเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้คุยกับหัวหน้าแผนกนะครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุนีสายานะคะเป็นหัวหน้าแผนกค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรอยู่คะ
ครับผม ผมชื่อประชาสำราญครับ
คุณประชาสำราญนะคะ
ครับผม
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะให้ข้อมูลอะไรกับคุณลูกค้าไปแล้วบ้างคะ
เห็นเขาบอกว่า มีคนใช้ชื่อผมไปเปิดบัตรเครดิตที่ธนาคารแล้วมีการใช้เงินไปประมาณ80,000กว่าบาทนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทางเราขอเข้าระบบสักครู่ค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะคุณลูกค้าอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะว่า
ครับ
มีการเปิดบัตรเครดิตใช้ที่โลตัสบุรีรัมย์นะคะอันนี้คุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้เปิดบัตรใบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับ ใช่ครับ
ค่ะปกติแล้วคุณลูกค้านะคะอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพครับ
ก็คืออยู่กรุงเทพตลอดไม่เคยเดินทางไปที่บุรีรัมย์เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะอันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ ได้แนะนำให้คุณลูกค้าไปแจ้งความหรือยังคะเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณลูกค้ายืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้เปิดบัตรเครดิตใบนี้นะคะ
ยังไม่ได้แนะนำครับ
ก็คือว่ายังไม่ได้แนะนำเนาะถ้ายังไงเดี๋ยว
เอ๊ะ ใช่ครับผมต้องเดี๋ยวผมต้องไปแจ้งความหรือว่าผมต้องโอนเงินไปใช้หนี้86,000ไหมครับ
ทาง ไม่ค่ะก็คือว่าคุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้เปิดบัตรเครดิตใบนี้ใช้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทางเราแนะนำให้คุณลูกค้าแจ้งความค่ะก็คือว่าต้องแจ้งความที่สภ.บุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
อันนี้คุณลูกค้าสะดวกไปแจ้งความเองไหมคะหรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานให้คะ
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานให้ดีกว่าครับ
ได้ค่ะอันนี้คือให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานให้นะคะ
ครับผม
ก็คือว่ามันจะมีข้อมูลในการแจ้งความค่ะจะมีหมายเลขบัตรเครดิตที่ถูกแอบอ้างเอาไปใช้งานนะคะอันนี้รบกวนคุณลูกค้าหากระดาษกับปากกามาจดข้อมูลนิดนึงค่ะ
ครับ สักครู่นะครับ ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าจดตามที่พนักงานบอกนะคะ
ครับ
ค่ะข้อมูลในการแจ้งความ
ครับ
ชื่อพนักงานที่ให้ข้อมูล
ครับ
มีสายา
สุนี
เป็นชื่อของดิฉันเองค่ะค่ะ
สุนี
สอเสือสระอุนอหนูสระอียอยักษ์การันค่ะ
ครับ
สออาสายออายาค่ะ
สายาเอ้ยถ้าผมบอกชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะรู้เลยใช่ไหมฮะ หรือเป็นให้บอกไว้เฉย
อ๋ออย่างนี้ค่ะ คือว่า คือหนูนะคะเป็น ผู้ให้ข้อมูลของคุณลูกค้านะคะคือว่าเป็นทางเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ข้อมูลไปคือ
ๆครับ
คิดว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องสอบถามอยู่แล้วค่ะว่าคุณได้ข้อมูลมาจากไหนถูกต้องไหมคะ
อ๋อครับผมถูกต้องครับ
ค่ะค่ะรหัสพนักงานค่ะ
ครับ
161713
ครับผม
หมายเลขบัตรเครดิต
ครับ
อันนี้จะเป็นหมายเลขบัตรเครดิตที่ถูกแอบอ้างเอาไปใช้งานนะคะภายใต้ชื่อบัตรของคุณนี่นะคะ
ครับ ครับ
6234
ครับ
2601
601ครับ
4315
4315ครับ
6566
6566ครับ
ค่ะรบกวนคุณลูกค้าช่วยนับตัวเลขด้วยค่ะว่าครบ16ตัวหรือเปล่านะคะ
ครบครับ
16ตัวครบไหมคะ
ครบครับ
ค่ะ
6234260143156566ครับ
ค่ะต่อไปค่ะวันที่เปิดบัตร
ครับ
วันที่8กันยายน2565
ครับ
เวลา 15:00 น.
ครับ
เปิดที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาบุรีรัมย์
ครับผม
คุณลูกค้าจดทันไหมคะ
ทันครับ
ค่ะถ้าไม่ทันคือทักเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ
ได้ครับ
ต่อไปนะคะ
ครับ
วันที่ใช้จ่ายรูดบัตร
ครับ
วันที่16กันยายน2565
ครับ
เวลา 13:50 น.
ครับ
ที่โรตัสบุรีรัมย์
ครับ เดี๋ยวนะฮะ คุณรู้ว่าบัตรถูกใช้เวลาไหนที่ไหนทำไมคุณไม่ไปประสานงานที่ห้างโลตัสเปิดกล้องวงจรปิดว่าใครเป็นคนใช้ล่ะครับ
ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าพูดถูกต้องค่ะดิฉัน
ครับ
จึงแนะนำให้คุณลูกค้าแจ้งความเพราะตอนนี้ชื่อของคุณลูกค้าเป็นผู้เสียหายถูกต้องไหมคะ
อืม อ๋อครับอาถูกต้องครับ
คุณลูกค้าจะต้องทำการค่ะจะต้องทำการแจ้งความเองก็คือทางเรานะคะจะช่วยประสานงานไปที่สภ.บุรีรัมย์ให้ต่อสายไปที่191ค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
เป็นการแจ้งความทางออนไลน์ด้วยระบบ
ครับ
Smart Safety Phone 4.0 ค่ะ
แปลว่าอะไรครับ Smart City Phone อะไรเนี่ยครับ
ก็คือเป็นการแจ้งความทางออนไลน์ค่ะคุณลูกค้าคืออันนี้คุณลูกค้าบอกว่า
อ๋อครับ smart นี่แปลว่าอะไรครับคำว่า smart เนี่ยคำว่า
จะให้
smart แปลว่าอะไรครับ
คุณ
คำว่า smart smart แปลว่าอะไรครับ beauty แปลว่าอะไรเนี่ยครับ อยากรู้เฉยๆครับ ว่าระบบนี้ผมไม่เคยได้ยินเลย
อันนี้คุณลูกค้าได้ยินดิฉันไหมคะ
ได้ยินครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ใช่ค่ะมันเป็นแจ้งความทางออนไลน์ของรัฐบาลค่ะคุณลูกค้า
ครับของลุงตู่เหรอครับ
อันนี้คุณลูกค้าจดข้อมูลเสร็จหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้จำนวนเงินจดหรือยังคะ
จำนวนเงินเท่าไหร่ฮะ
83,800 บาทค่ะ
83,800 บาทรูดครั้งเดียวเนี่ย83,800 บาทเลยเหรอครับ
3 เดือนค่ะคุณลูกค้าเป็นการรูดใช้งาน3
3 เดือนอ๋อ
เดือนค่ะ
อ๋อครับ
รูดซื้อสินค้าโน้ตบุ๊ก2 เครื่องค่ะ
อืมครับ ครับผม
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวช่วยทบทวนข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ให้ไปด้วยค่ะว่าได้ข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ ผมคุยกับคุณสุนีนะฮะฉายานะฮะรหัส161713นะฮะบัตรเครดิต63เอ้ย623426014315656566นะฮะ บัตรเปิดเมื่อวันที่8กันยา65นะครับ15นาฬิกาที่ธนาคารกสิกรไทยบุรีรัมย์นะฮะใช้บัตร16กันยา 65นะครับอืมได้เลยครับ
ใช่ ค่ะธนาคารกสิกรไทยสาขาบุรีรัมย์
ครับ
เลขที่132
ครับ
ถนนสุนทรเทพ
ครับ ไอ้ตรงนี้ตำรวจเขาก็น่าจะรู้ไหมครับที่อยู่ธนาคารอย่างเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวทางเราให้ข้อมูลก่อนนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้ารบกวนจดให้เสร็จก่อนนะคะ
เอางั้นขอรหัสธนาคารเลยขอรหัสธนาคารก็ได้ครับขอรหัสสาขาธนาคารก็ได้ฮะ
รหัส สาขาธนาคารนะคะ
ครับ
192ค่ะ
192ครับ
ค่ะอันนี้ส่วนทางไหนเหรอคะ
เดี๋ยวฮะธนาคารมีรหัสฮะขอรหัสสาขาเลยฮะสาขารหัสอะไรฮะ
192ค่ะคุณลูกค้า
ครับผม แล้วก็อะไรต่อฮะ
ค่ะ
แค่นี้ฮะ
ถนนสุนทรเทพแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นมันที่อยู่ครับเอารหัสสิครับรหัสธนาคารเลย อันนี้มันที่อยู่ธนาคารครับขอรหัสธนาคารนี้รหัสธนาคาร6หลักฮะ รหัสนี้เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่า เป็นธนาคารสาขาอะไรที่อยู่อะไรรหัสตรงนี้ฮะขอรหัสธนาคาร6หลักเลยครับ ขอรหัสด้วยดิฮะ จะได้ไม่ต้องจดที่อยู่ไงจดรหัส6หลักก็พอแล้ว วางสายเลยพี่ <laughs> ขอรหัสธนาคาร6หลักวางสาย จากที่ได้คุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อสักครู่นะครับก็ชื่อประชาสำราญเนี่ยเป็นชื่อถนนในกรุงเทพมหานครนะครับอยู่เขตหนองจอก ส่วน วิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็จะใช้ ต่างๆนานาเพื่อสุดท้ายให้เราไปแจ้งความ คือขึ้นต้นอะไรก็ได้ ให้เราไปแจ้งความจากนั้นก็ต้องโอนเงินไปตรวจสอบตามระบบ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ